ตอนนี้ปั่นจักรยานไปที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ผมปั่นไปทั่วประเทศเลยครับ ปั่นช่วยช่วยคนพิการทั่วประเทศ
แล้วแล้วตัวตัวเป็นอะไรครับ
ผมเป็นสมองตีบ อัมพฤกษ์ครึ่งซีกขวา
เป็นนานหรือยังครับ
สิบปีนี้ครับ
แล้วเงินที่บริจาคเนี่ยไปช่วย
คนพิการครับ ตลอดทางที่ผมพักก็ก็จะมี เอาตังใส่ซองบ้าง ซื้อรถวีลแชร์บ้างให้เขา
ไปทั่วประเทศเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ตอนนี้เหลือตะวันออก ผมไปแม่สายมาแล้ว แม่สายพะเยา แล้วก็เชียงใหม่ไล่ลงมาเรื่อยๆ แต่ผมมอบตั้งแต่ ปทุม
แล้วแล้วไปพักที่ไหนก็ไม่อย่าง
พักตามวัด นะ ต้อง มีหนังสือแจ้งวัดไปก่อนครับ
นี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้วครับ
แล้วเป็นนี่นานนี่ครับนี่
เป็นมาสิบปี
ไปรักษาที่ไหนครับ
ศูนย์สิรินธรกับโรงพยาบาลอินบุรี
โรงพยาบาลอะไรนะ
อินบุรี
อินบุรีอ๋อแล้วเป็นเป็นคนที่ไหนครับ
ครับครับ คนสิงห์บุรี
เป็นคนสิงห์บุรี
ครับคนที่นี่แหละครับ ครับ
อยากจะฝากอะไรไปถึงคนที่จะบริจาคไหมครับ
อ๋อก็คนละเล็กคนละน้อยช่วยกัน
ถ้าไปเจอที่ไหนก็
ครับเชิญได้ครับเชิญได้ผมผมก็ไปซื้อ วินแชร์บ้างอะไรบ้าง
ครับอ๋อ
ให้คนพิการให้ให้กับตัวคนพิการเลยครับไม่ได้มอบผ่านใคร ครับ
ถ้าอยากบริจาคนี่มีบัญชีอยู่แล้วใช่ไหม
นี่มีเป็นเป็นชื่อผม คิว อาร์ code อยู่นี่
มี คิว อาร์ code ด้วย
ครับครับสแกนได้
งั้นผมขออนุญาตทำออกเผยแพร่สื่อได้เนาะ
ได้ครับได้ครับได้
ชื่อชื่อบอกชื่ออีกทีครับ
กิตติคุณสุขเกษมครับหรือลุงชิดครับ ลุงชิด อ่า
ถ้าเห็น สัญลักษณ์อย่างนี้ก็โอเคเลยเนาะ
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ